ลูกอยากกินว่าแกงหน่อไม้มาสิแกงให้กินแซ่บแซ่บแกงหน่อไม้น่ะ ไปเบิ่งงัวก่อนไป มาแกงให้กิน เอามันฟดแล้วไปใส่หม้อดู ไป ไปเก็บเห็ดมาใส่แกง เออได้ซ้ำนี่หวะ
ได้หลายเนาะ
เอาข้าวเบื่อไปตามใส่เห็ดสองหน่วยเด้อ ไปไป
กระปูเอามาแต่ทะเลทะเลน้ำจืดพาชีกินรสเก่งมาไหมมิวเอาถ้วยมาดูมิว
อ่ะไปใส่หม้อเอาไปเรียกไปใส่
ไม้ฟาดงาน
เอาเพชรไปใส่ เอาแป้งนัวไปใส่ไป เอาผักสะแงงไปใส่อัดฟ้าไปไปสุกแล้วแหละปงปงไปอ่ะตักใส่ด้วยไป
โอ้เจ็บให้ได้สูมาได้แหมโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
อยากทำคลิปเป็นทำคลิปสไตล์สาวแว่น
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมาเลยครับ
LINE แอดเท่านั้นนะคะ